จ้าพี่น้อง มาค่ะ มาเบิ่งกระรอกนำกัน เป็นหมูย่างออกกำลังกายค่ะพี่น้อง ไปทางไหนแล้ว <laughs> พามาชมบรรยากาศค่ะพี่น้อง เดินเล่นตอนค่ำๆเนาะค่ะ พามาชมสวนโอลีฟพร้อมพี่น้อง สวนโอลีฟของข้าเจ้าค่ะบ่แม่นของแม่ย่าเอมี่เด้อค่ะเด้อ ตอนนี้เขาก็ใส่ปุ๋ยค่ะพี่น้อง จะน่าจะเป็นปุ๋ยคอกเพราะว่าเอมี่เห็นตั้งหลายอ่าปีแล้ว เพิ่นเอามาลงอ่าหมองนี่ค่ะพี่น้อง นี่หมองนี่เอมี่เคยมาเก็บผักตั้งแต่โดนตั้งแต่ มาใหม่ๆแม่ย่าพามายางเลยแล้วก็มาเก็บผักเนาะค่ะ เก็บผักฟันสิงโต ตอนนี้ก็เลยเป็นสถานที่เดินออกกำลังกายค่ะ ทางลงไปก็เป็นบ้านคุณหมอที่พ่อปูเคยพาไปเก็บโอลีฟค่ะพี่น้อง นี่ล่ะ เพิ่นก็ใส่ปุ๋ยคอกคือบ้านเฮาอยู่จ้ะพี่น้องบำรุงเนาะค่ะเนาะ ทางพี่กะกองใหม่ ซื้อมาใหม่ค่ะพี่น้อง อาจจะซื้อมาใหม่แล้วเอามาเทลงนี้ค่ะพี่น้อง ต้นโอลีฟมีค่าดังทองคำเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเขาเจ้ากินน้ำมันโอลีฟค่ะพี่น้องบ่ได้กินน้ำมันอ่ะ พืชคือเฮาค่ะพี่น้อง ต้นโอลีฟกำลังออกดอกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวผู้ใดว่าท่านเคยเห็นดอกโอลีฟเดี๋ยวเอมี่จะพาไปเบิ่งนะจ๊ะเด้อ โอเค ไปกันเลยค่ะ บรรยากาศเสียงนกเสียงกาค่ะพี่น้อง แดดอ่อนๆประมาณทุ่มหนึ่งค่ะพี่น้อง มาย่างออกกำลังกาย ย่างคนเดียวค่ะแม่ย่าเพิ่นบ่ว่างมื้อนี้เพิ่นไปธุระ อ่าสามีก็ไปเฮ็ดงานเลิกงานก็สองทุ่มกว่ามื้อนี้เพิ่นว่า มีก็เลยเออแดดอ่อนแล้วเนาะค่ะเนาะ อ่อนแล้วกะ ย่างเบิ่งสวนย่างเบิ่ง สูดอากาศบริสุทธิ์ค่ะพี่น้อง ต้นโอลิฟเพิ่นจะตัดแต่งเนาะค่ะตัดแต่งแบบให้ต้นมันเตี้ย อันนี้เพิ่นไถหญ้าไปเดี๋ยวสวนพ่อปู่เอมี่บ่ทันได้ไถหญ้าอยู่จ้ะ เดือนนี้เดือนอีหยังฮะ มิถุนาเนาะค่ะ Eccolo นี่ค่ะกำลังออกดอกค่ะช่วงมิถุนา เมษาพฤษภามิถุนากำลังออกดอกเล็กๆค่ะคันฝนตกหลายกะ ดอกกระดกดีพี่น้อง กำลังออกดอกเนาะ หลายคนอ่าก็เคยเห็นแล้วเนาะลูกโอลิฟแต่ว่าอาจดอกนี่อาจจะบ่เคยเห็นปานใดเนาะ ก็จะเป็นดอกจังซี่ค่ะพี่น้อง ก็ใช้เวลาไปฮอดเดือนอ่า อ่า พฤศจิกาพุ่นละสิได้เก็บเนาะค่ะเนาะสวนเอมี่ก็เบิ่งก่อนคันมันสุกก่อนแต่ละปีก็บ่คือกันค่ะพี่น้อง สวนใดสุกก่อนอ่ากะเพิ่นก็เก็บก่อน บางคนก็มักกินน้ำมันโอลีฟแบบรสชาติออกเผ็ดๆจักหน่อยก็สิเป็น โอลิฟเขียวๆเพิ่นก็เก็บไปเลยค่ะพี่น้องเก็บไปคั้นน้ำเนาะ แต่ว่าคันเฮาอ่ะให้มันสุกเป็นสีม่วง มันก็จะบ่มีรสขมค่ะพี่น้อง นี่นะคะบางคนก็มักกินแบบฉุนๆก็เก็บตอนเขียวๆนั่นแหละค่ะไปปั่นเลยเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็มีอ่า วางขายในท้องตลาดเนาะค่ะบางคนก็อาจจะเคยเห็นเนาะค่ะในขวดก็สิเป็นขวดเอาโอลีฟสีเขียวสีม่วงสีดำเนาะค่ะ น้ำมันกะคนละเกรดค่ะพี่น้อง อันใดแซ่บกะสิแพงค่ะ อันใดใส่กรรมวิธีที่แบบ อ่ายุ่งยากแน่ในการเฮ็ดเพิ่นกะสิอัพราคาขึ้นมาแต่ว่า อ่าคนส่วนมากสิกินน้ำมันโอลีฟอยู่ทางนี้เนาะค่ะเนาะไม่บ่ว่าจะเป็นการ ผัดการทอดการเฮ็ดกับข้าวหรือว่าแม้แต่กินสดๆ เอาไปกินกับขนมปังหรือว่ากินกับสลัดเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นกะ ใส่น้ำมันโอลีฟเพราะฉะนั้นโอลีฟหนึ่งปีมีครั้งเดียว มันก็เลยแพงค่ะพี่น้อง คันไปขายบ้านเฮานี่โอ้ยแพงแพงแพงค่ะค่ะพี่น้องเพราะว่าบ้านเฮาบ่มีเนาะค่ะเนาะ ของนำเข้าจากต่างประเทศมันก็สิแพง คืออาหารไทยนี่แหละเอาคันมาขายในต่างประเทศโอ้ย บ่ว่าจะเป็นขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดแพงเบิดค่ะพี่น้องแต่ว่าเฮาก็ซื้อกินเฮาเคยกินเนาะ ข้าเจ้าก็คือกันเนาะคันไปบ้านเฮาก็โอ้ยน้ำมัน พวกอีหยังนี่คือแพงแท้ผลว่ามันก็แพงแล้วบ่แม่นอยู่บ้านเจ้า <laughs> เนาะค่ะเนาะ อ่ะฮอดที่เดิมกับพี่น้องผ้ายางกลับค่ะพี่น้อง กำลังจะกลับบ้านแล้วพี่น้อง นั่นล่ะ ว่าสิพาเบิ่งกระรอกเพิ่นกะ บ่มาให้เห็นไกลๆเด้ อยู่ทางต้นไม้พุ่น หม่องนี้มันเงียบดีแล้วก็เป็นไม้ใหญ่ค่ะบ่บ่มีไผมารบกวนเนาะค่ะ มีบ้านหลังเดียวเพิ่นก็เที่ยวไปตอนเช้ากับตอนแลงกลับบ้าน นอกนั้นก็บ่ค่อยมีรถ ผ่านค่ะ หน่อไม้ฝรั่งบ่ค่อยมีค่ะทางนี้อุ้ยใส่ล่ะ อุ้ยได้ยินเสียงมันอยู่ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก บ่เห็นตัวค่ะพี่น้องได้ยินแต่เสียง ปีนต้นไม้ไป ปีนไปปีนมาอยู่ ว่ามันเสียงคนยางได้ทีแรก นี่นะคะ อากาศกำลังดีค่ะ ออกจะไปทางฮ้อนๆพนละพี่น้อง เสียงนกเสียงกาฮ้องโวกเวกวิกวิก เอ็ดมีกะยังสี่พี่น้องคันมีเวลากะสิออกมาเดินเล่นจักหน่อย แต่ว่าสามีนี่ บ่มีการมายางน้ำดอกนอกจากอารมณ์ดีอีหลี มาทีแรกอยากหัวพี่น้องเอ้ย อัน Ammy ว่ามันเป็นอ่า ยอดคือบ้านเฮานะเขาเอิ้นยอดอีหยังก็ยอดอัน ยอดอ่าเนาะคล้ายๆหน่อไม้นะนะ Ammy ว่าว่าถือ Ammy ละอันเด็ดไปแกงกินพี่น้องเอ้ยอันนี้ขมขมค่ะพี่น้อง อย่าไปกินเด้อค่ะหรือว่าผู้ใดอยากลอง ดีใจค่ะ เห็นมันเกิดอยู่ข้างบ้านไหมยา ป้าดได้กินหน่อไม้แล้วเพิ่นว่า บ่ได้กินหน่อไม้ก็กินอันคล้ายๆยอดอ้อยยอดอันค่อนแค้นยอดอีหยังเขาเอิ้นน่ะเอิ้นมาถือ เบิ่งค่ะ Ammy อันแกะออกมานี่ คือหน่อไม้บ้านเฮาเลยพี่น้องเบิ่ง อวบๆเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าไปกินแล้วโอ้ยเสียใจอย่างหนัก <laughs> ขมอำลำอยู่พี่น้อง โอ้ยวะ ผาดแล้ว อันนี้กินบ่ได้แต่ก็เป็นบทเรียนชิ้นใหญ่ค่ะพี่น้อง อันคล้ายๆอ่า เขาเอาไปเฮ็ดอ่าหัวนะคะเนาะอันการมันนี่ ทางพี่แห้งหลาย Ammy ก็เอาอันเคยเอาไปเฮ็ดหัวอัน ล้อมต้นไม้เฮ็ดแปลงปลูกผักอยู่เด้การมันนี่ แต่ว่าซุมื้อนี้บ่เอาแล้วพี่น้อง เพราะว่ามันอยู่แค่สองปี มันกะเก่าผุพังเนาะค่ะเนาะก็เลยบ่ใส่ ทางพี่ก็เป็นสวนมอน ต้นมอนสะดอกว่าเป็นสวนมอน แต่ว่าบ่มีหมากเด้พี่น้องหมากมันเหี่ยวเบิด ทางนี้ก็สวนเขาจ้ะพี่น้อง ข้าวสาลีเนาะค่ะ โอ้ยต้นไม้อันนี้ย่ามันหักใส่หัวได้พี่น้องย่างไกลๆตั้งแต่ Ammy มาอ่าแรกๆมันบ่ทันตายค่ะพี่น้องซุมื้อนี้มันอ่าเฒ่าแล้วเนาะ มันกัดตามกาลเวลาค่ะพี่น้องเบิ่ง หนึ่งทุ่มยังแดดออกอยู่เลยพี่น้องบ่แม่นทุ่มครึ่งแล้วบ่ป่านนี้ย่างออกมาแต่โดนแล้ว นี่ค่ะ ข้าวสาลีทุ่งข้าวสาลีเนาะ ปั่นเห็ดขนมปอกขนมปังเห็ด อีหยังของเพิ่นนั่นล่ะ กำลังอ่าเหี่ยวแหละพี่น้องพี่ อันนี้คืออ่ากำลังจะแห้งเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้มันก็เขียวอยู่พี่น้องนี่ เขียวเขียวมีหนวดค่ะพี่น้องมีแมงพร้อมจักแมงอีหยังดอก บางต้นก็ได้ทีแล้วก็สิเหี่ยวไปแห้งค่านี่ เดี๋ยวเดือนอีกจักสองเดือนสามเดือนมันแห้งคักเพิ่นก็เอารถมาเกี่ยว เก็บเกี่ยวไปขายคือบ้านเฮาพี่น้อง นี่นะคะสภาพบรรยากาศ อิตาลีตอนค่ำๆค่ะพี่น้อง ทางพี่ตอนนี้ก็สิปลูกแต่ข้าวค่ะพี่น้องสะอาดอกดอกทานตะวันนี่บ่ทันมีเนาะค่ะเนาะ บ่ทันเห็นอัน ใหญ่อยู่ค่ะ อาจจะเพิ่งอ่าปลูกก็ได้เนาะ อ่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆที่มาติดตามรับชมให้กำลังใจ Ammy เนาะ Ammy กับบ่มีอันอีหยังสิเฮ็ดกันเลย พามาย่างออกกำลังกายค่ะมื้อนี้ขอบคุณหลายๆจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า